สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ช่องหมาเวทีเหมือนเดิมนะครับ
มาเลยนะ
ก้นอย่าเสียงดังครับ เมื่อกี้นะวัน ต่อจากเนื่องจากเมื่อกี้นะครับที่ว่าเราไปถ่ายตอนเย็นแล้วใช่ไหมครับ เราไปถ่ายวิธีการเลือกโรลเลอร์เบลดนะครับตอนนี้ก็อาบน้ำทาแป้งแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ล้อนะครับ ควรใช้ล้อแบบไหนของโรลเลอร์เบลดนะครับ ล้อที่ผมไปศึกษามานะ เอ้ยแป้งติดจมูก ที่ผมไปศึกษามาไม่ใช่ครับ
เป็นล้อแบบนี้นะครับ
ที่ผมไปศึกษามามันจะมีล้ออยู่2ประเภทก็คือล้อสำหรับโรลเลอร์เบลดนะล้อ PVC แล้วก็ล้ออะไร CU หรือ PU ไม่แน่ใจนะครับนั่นแหละมันจะมี 2ประเภท
CU ดาร์อยู่ที่บ้านสองกระปุก
และนี่นะครับก็
เกือบ ไม่พอ
จะมาพูดข้อแตกต่างให้กันนะครับ
200 กว่าใบ
ถ้าเราจะเลือกอะไรแบบนี้ให้เลือก
อันนี้12 ใบ
เฉพาะนะ PU หรือว่า CU เนี่ยผมไม่แน่ใจห้ามใช้ PVC เด็ดขาด วิธีการดูนะครับก็คือถ้าเป็น PVC เราเอาเล็บจิกลงไปฮะ แล้วเอาออกมาถ้ามันไม่เป็นรอยเล็บหรือว่ามันแข็งแข็งแบบแข็งเลยนะแข็งแบบเหมือนพลาสติกเลยนั่นก็คือ ล้อ PVC นะครับห้ามใช้เด็ดขาดนะครับส่วนล้อ PU นะครับหรือว่า CU นะครับ ก็ ลองเอาเล็บจิกแล้วท่านเป็นรอยเล็บนิดนึงหรือว่าแบบ มันไม่แข็งเท่า PVC นะครับหรือว่าเป็นยางอะไรแบบนั้นน่ะนั่นแหละครับก็คือล้อ PU หรือ CU ก็ได้นะครับ ที่ผมดูมานะครับนั่นแหละ
แก้ไม่ถ้วน
ผมไม่แน่ใจนะครับแล้ว นั่นแหละครับควรที่จะใช้สำหรับโรลเลอร์เบลดห้ามใช้ PVC เด็ดขาดนะเฮ้ยแป้งติดครับห้ามใช้ PVC เด็ดขาดเพราะว่า
แล้วก็ไปเอามาจากไหน
ถ้าเราใช้ PVC เนี่ยเวลาเรา วิ่งหรือเราเดินอะไรเนี่ย มันจะแข็งครับมันจะไม่วิ่งเลยนะถ้าเราใช้ PVC มันจะไม่วิ่งเลยแต่ถ้าคนที่ฝึกเดินนะอันนี้เฉพาะคนที่ฝึกเดินนะ ใช้ล้อที่ว่าแข็งๆได้นะ แต่ไม่รู้น่าจะใช่ล้อ PVC หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันจะมีล้อประเภทหนึ่งที่แข็งแข็งๆนะเป็นกรอบพลาสติกรอบๆนะสามารถใช้สำหรับคนฝึกเดินนะ แต่ถ้าทางที่ดีถ้าให้วิ่งหรือให้ เล่นโรลเลอร์เบลดจริงๆนะก็ต้องล้อ CU นะครับหรือ
CU หรือ PU
นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอะไรนะครับแต่ว่านั่นนะครับสำหรับล้อสำหรับโรลเลอร์เบลดนะอย่าผิดล้อกันนะครับ นี่นะครับ นะจบคลิปก่อนครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
ครับนะครับ